เนื้อสดๆ ใหม่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย คันแทนาตับ เพี้ยเลือดพี่น้อง เนื้อสดๆ ใหม่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ได้ดีมาขวดหนึ่งพี่น้อง หายากๆ ดีงัวแท้พี่น้อง ให้มันขมอ่ำหล่ำเลยมื้อนี้ แซ่บๆ ฟักให้ละเอียด ฟักมันนี่แซ่บ ปรุงเลยพี่น้องเอ้ย ทีนี้ ปรุงเลยพี่น้องเอ้ย พริกป่นลงไปก่อนเลยพี่น้อง สูตรพี่อ้วน พริกป่นยังต้องใส่ เกลือ เกลือจักหน่อยพี่น้อง อย่าไปใส่มากหลาย ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ใส่เลือดที่นี่พี่น้อง ใส่เลือดถุงเลยพี่น้อง หลายๆ โลด หลายเลือด ใส่เพี้ย เพี้ยต้มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลย ใส่เครื่องเคียงลงไปพี่น้อง มีลูกโดด มีหอม ผักชี หอม สะระแหน่ อีหร่าพี่น้อง ใส่ลงไปโลด โคเลเลยพี่น้องที่นี่ โคเลเลย โอ้โห หม้อใหญ่เลยพี่น้อง ปาด จวดจัด จวดจัดเลยพี่น้องเอ้ย น่าทานไหมจ๊ะ น่าทานไหมจ๊ะ แซ่บๆ ก้อยลอยเลือด ก้อยขม พี่น้อง เอาดีใส่จักหน่อยพี่น้อง เพี้ยแล้วก็ดีที่นี่ ดีขวดเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งแซ่บ เอา เสร็จแล้ว ตักเสิร์ฟ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเอฟซีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้ได้ก้อยลอยเลือดเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อยลอยเลือดแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย มีอันมะเขือ สะเดาเด้อ สะเดามาบักหลายเลยพี่น้อง ลวกกินกับอันก้อยพี่น้อง คืออ่อมล่อมดีพี่น้อง แซ่บๆ ท่านที่ไม่ทานดีก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำพี่อ้วนเด้อ สายจวด เอาไอ้แก้คาวจักหน่อยก่อนพี่น้อง แก้คาวหน่อยก่อน อ่ะ มาคำใดคำนั้นพี่น้อง โอ้แซ่บคักขนาด ก้อยลอยเลือด ใส่กับสะเดาเลยพี่น้องวันนี้ ใส่กับสะเดาแซ่บๆเบิ่ง
เอาผง
โอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก้อยลอยเลือด ก้อยขมพี่น้อง เดี๋ยวใส่ดอกมาพร้อม โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง ดอกสะเดา โอ้ แล้วก็ข้าวไปหน่อยนึง แซ่บเลยพี่น้อง จวดจัดเลย สายจวดมาทางพี่อ้วนเด้อ แซ่บๆนำกัน พี่น้องเอ้ย เนื้อสดๆใหม่ๆเลย ก้อยพี่น้อง เหนียวใหม่พี่น้อง เต็มติ๊บเลย มัน โอ้ พี่น้องเอ้ย กินกับสะเดานี่แซ่บคักพี่น้องเอ้ย โอ้ ลูกโดดไหม จวดจัดเลยพี่น้อง ลอยเลือด ขมอ่ำหล่ำเลยพี่น้อง น้ำ ดีขวดนี่แซ่บเด้อพี่น้อง ดีขวดนี่ก็แซ่บ หวาน ผู้เฒ่าพากินมาตั้งแต่น้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เกิดมากัน ใหญ่ขึ้นมาก็ได้กินเลยพี่น้อง ลาบก้อยซอยแซ่ ผู้เฒ่าเพิ่นพากิน เขาก็สะเดาเลยพี่น้อง ขมบี ขมบีแล้ว อัน ทั้งบีทั้งเพี้ยขมแล้ว ขมสะเดาอีกพี่น้อง เข้ากันอ่ำลำเลย โอ้ จวดจัดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บเว้ยพี่น้องมื้อนี้ บ่ผิดหวังพี่น้อง กินเท่าไหร่แซ่บเท่านั้น ก้อยนี่ ก้อยลอยเลือด โอ้ ข้าวใหม่นี่นิ่มดีพี่น้อง อ่อน ไป ขาว ขาว แซ่บ ข้าวอ่อนๆ โอ้ แซ่บ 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 ต้องขอโทษขออภัยท่านที่ไม่ทานดิบนะครับเนาะ กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ